สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเรียนวิชาสังคมศึกษา ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อสาระที่สามแล้วนะคะ เศรษฐศาสตร์ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตสินค้าและบริการค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากให้พวกเราสำรวจนะคะ รอบๆตัวของพวกเรานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ ได้มีการใช้สินค้าต่างๆนะคะ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของพวกเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายถึงการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและก็บริการ รวมไปถึงปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะพูดถึงความหมายของการผลิต สองค่ะ ก็จะเป็นความหมายของสินค้าและก็บริการ หัวข้อที่สามนะคะ เราก็จะไป ดูเกี่ยวกับปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่สี่ ก็จะเป็นตัวอย่างในการผลิตสินค้า และก็ตัวอย่างในการผลิตบริการนะคะ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาดูความหมายนะคะของการผลิตก่อนนะคะ การผลิตนะคะ หมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือแปรรูปปัจจัยการผลิตนะคะ ให้เป็นสินค้าและก็เป็นบริการขึ้นมา ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้นำตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนในการผลิตน้ำตาลทรายขาวนะคะ นักเรียนมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ การที่จะผลิตน้ำตาลทรายขาวขึ้นมาได้ อันดับแรกเราก็ต้องมีวัตถุดิบใช่ไหมคะ วัตถุดิบที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นอ้อยนะคะ เนี่ยคือวัตถุดิบ พอมีวัตถุดิบแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ ผ่านกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแยกน้ำอ้อย การแยกสิ่งสกปรกออกมานะคะ รวมไปถึงการแยกกากน้ำตาล และสุดท้ายเราก็จะได้ผลผลิตออกมา นั่นก็คือน้ำตาลทรายขาวนะคะ นักเรียนก็จะเห็นถึงกระบวนการนะคะ ในการแปรรูปนะคะ จากอ้อยนะคะ ผ่านมาจนมาเป็นน้ำตาลทรายขาว อ่า นี่ก็คือกระบวนการในการผลิต นะคะ ซึ่งการผลิตนะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงปัจจัยในการผลิตหลายๆอย่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะก็จะเป็นความหมายของสินค้าและบริการค่ะ นักเรียนมาดูความหมายของสินค้ากันก่อนนะคะ สินค้านะคะเป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาซื้อขายนะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถนำมาใช้ประโยชน์นะคะ เพื่อตอบสนองกับความต้องการของมนุษย์นะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย เราก็จะเห็นสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้นำตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้านะคะ อาหาร หรือแม้แต่กระทั่งยารักษาโรคนะคะ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของเราเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของบริการกันบ้างนะคะ บริการนะคะคือการผลิตนะคะที่ให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวกสบาย ความพึงพอใจนะคะ ความรู้ และก็ความบันเทิงนะคะ ซึ่งตัวอย่างนะคะในการให้บริการนะคะก็จะอ่าอย่างเช่นในรูปภาพนะคะที่คุณครูนำมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้บริการตัดผมนะคะ อย่างเช่นเวลาที่นักเรียนนะคะไปตัดผมที่ร้านตัดผมนะคะ นักเรียนก็เป็นผู้รับบริการ ก็จะมีช่างตัดผมนะคะ เป็นผู้ที่คอยให้บริการตัดผมให้กับพวกเรานะคะ นอกจากนี้ก็จะมี การบริการรักษาพยาบาลนะคะ รวมไปถึงบริการรถโดยสารสาธารณะต่างๆ ซึ่งเราก็เห็นได้ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะคะ จากที่คุณครูได้อธิบายมานะคะ เกี่ยวกับสินค้าและบริการนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกัน เหมือนกันตรงที่ว่า ทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการนะคะ ก็ต่างเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์เรานะคะ ส่วนที่ต่างกันนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้จากว่าถ้าเป็นสินค้านะคะ เราก็จะสามารถจับต้องได้นะคะ และก็เน้นไปในเรื่องของการอุปโภคบริโภคใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบริการนะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการอำนวยความสะดวกความพึงพอใจของพวกเราเสียมากกว่า อ่า นี่ก็คือความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างระหว่างสินค้าและก็บริการค่ะ ในหัวข้อที่สามนะคะ เราก็จะมาดูต่อนะคะ ในเรื่องของประเภทของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่ากว่าจะเป็นสินค้ากว่าจะเป็นบริการนะคะ ขึ้นมาได้ ก็จะต้องผ่านกระบวนการ ในการผลิตนะคะ โดยกระบวนการในการผลิตจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดปัจจัยในการผลิต ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ก็สามารถแบ่งออกได้สี่ประเภทนะคะ หนึ่ง ก็จะเป็นที่ดินค่ะ สอง แรงงาน สาม ทุน สี่ ผู้ประกอบการค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าปัจจัยการในการผลิตนะคะ ทั้งสี่ประเภทนี้ มีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาดูปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งก็จะเป็นที่ดินค่ะ ที่ดินนะคะตามชื่อเลยค่ะ ก็คือหมายถึงพื้นดินนะคะ แต่ว่านอกจากพื้นดินแล้วนะคะ เราก็ยังจะนับรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่บนดินนะคะ และก็อยู่ใต้ดินนะคะ อย่างเช่นป่าไม้นะคะ ต้นไม้เหล่านี้นะคะ อยู่บนพื้นดินเราก็นับรวมกันว่าเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินนะคะ สัตว์ป่านะคะ แหล่งน้ำ และน้ำทะเลนะคะ เม็ดหิน เม็ดดิน เม็ดทรายนะคะ แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดิน เหล่านี้เราก็นับรวมกันว่าเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยประเภทแรงงานค่ะ ซึ่งแรงงานในที่นี้นะคะ เราก็จะนับรวมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงงานกายนะคะ แรงงานสติปัญญา แรงงานความคิดนะคะของมนุษย์นะคะ ในการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ อ่า อย่างเช่นวิศวกรนะคะ คุณครูนะคะ พยาบาล อ่า รวมไปถึงลูกจ้างนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็นับว่า อ่า เป็นแรงงานนะคะ ในการผลิตให้เกิดเป็นสินค้าและก็บริการขึ้นมาค่ะ ปัจจัยที่สามค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของทุนนะคะ ทุนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเงินนะคะ ในทางเศรษฐศาสตร์เราไม่นับว่าเงินเป็นทุนนะคะ แต่ทุนก็จะหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ใช้ในการอำนวยความสะดวกในการบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตรวมไปถึงเครื่องจักรนะคะ อย่างเช่นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่นถ้าเราประกอบอาชีพค้าขายทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เราก็จะนับว่าเป็นทุนในการที่จะผลิตหรือว่าประกอบอาหารขึ้นมานะคะ เครื่องจักรต่างๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นเครื่องจักรในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะคะ เหล่านี้เราก็นับว่าเป็นทุนนะคะสุดท้ายนะคะ ปัจจัยที่สี่ค่ะ ผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่นำปัจจัยในการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะคะ แรงงาน หรือว่าทุนนะคะ มาบริหารจัดการนะคะ จนเกิดเป็นสินค้านะคะ แล้วก็เกิดเป็นบริการขึ้นมา ซึ่งนับได้ว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะในหัวข้อถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการผลิตสินค้า และก็ตัวอย่างของการผลิตบริการนะคะ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ โดยก็จะใช้ปัจจัยในการผลิตนะคะ ทั้งสี่ประเภทที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวอย่างในการผลิตสินค้านะคะ ซึ่งสินค้าในวันนี้นะคะ ที่คุณครูได้นำมาก็คือกล้วยทอดนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ กว่าจะมาเป็นกล้วยทอด ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องผ่านกระบวนการในการแปรรูปมันก่อนนะคะ ซึ่งก็จะต้องอาศัยปัจจัยในการผลิตค่ะ ก็จะมีสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นที่ดิน แรงงาน ทุน และก็ผู้ประกอบการ ทีนี้มาดูค่ะ ที่ดินนะคะ ที่ดินที่เราใช้เป็นปัจจัยในการผลิต กล้วยทอดนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งนะคะของร้านขายกล้วยทอด แรงงานนะคะ ก็คือกำลังกายของแม่ค้านะคะเนี่ยที่มายืนทอดกล้วยตรงเนี้ยแม่ค้าพ่อค้านะคะ เป็นแรงงานนะคะ ทีนี้ทุนทุนนะคะ อย่างที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะว่าเป็นสิ่งที่ สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการผลิตนะคะ ก็ทุนในครั้งนี้ก็จะมีกล้วย มีมะพร้าว มีน้ำมัน มีแป้ง กระทะ มีถุง นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีปัจจัยที่สี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นบุคคลที่นำปัจจัยทั้งสามอย่างนี้มารวมกันให้เกิดเป็นสินค้า นั่นก็คือผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ ก็คือแม่ค้านะคะ ผู้ที่จะซื้อวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็วางแผนการขายค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนนะคะ ในการผลิตค่ะ หนึ่งนะคะ นำมะพร้าวนะคะ แป้ง น้ำตาล มาผสมกันนะคะ แล้วนำกล้วยมาผ่าครึ่ง แล้วไปชุบอีกทีหนึ่งนะคะ สองค่ะ นำกล้วยลงทอดในกระทะ สาม นำกล้วยที่ทอดแล้วใส่ถุงนะคะ ผลผลิตที่ได้ออกมานะคะ ก็คือกล้วยทอดอ่า นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ ในการผลิตสินค้านะคะ ก็คือกล้วยทอด โดยมีปัจจัยในการผลิตด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ แล้วก็นำมาแปรรูปนะคะ ผ่านขั้นตอนนะคะ ในการผลิต และก็ได้ผลผลิตออกมา นั่นก็คือกล้วยทอดค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของการผลิตบริการค่ะ ซึ่งบริการในวันนี้นะคะ ที่คุณครูได้นำมาเป็นตัวอย่างก็คือบริการ ร้านตัดผมค่ะ ทีนี้ปัจจัยการผลิตก็เหมือนเดิมค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่อย่างเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน แรงงาน ทุน แล้วก็ผู้ประกอบการค่ะ ที่ดินนะคะ ที่เป็นปัจจัยในการผลิตในครั้งนี้ก็คือที่ตั้งร้านตัดผม ส่วนแรงงานนะคะ แรงงานที่อยู่ในร้านตัดผมนะคะ ก็จะเป็นช่างตัดผมค่ะ ทุนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในร้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกรรไกรตัดผม ปัตเตอร์เลียนนะคะ หวี กระจก เก้าอี้ ไดร์เป่าผม อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผู้ประกอบการก็คือเจ้าของร้านตัดผมนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ แรงงานกับผู้ประกอบการนะคะ เป็นคนเดียวกันได้นะ เช่นถ้าสมมติว่า แรง ผู้ประกอบการนะคะ คือเจ้าของร้าน ในขณะเดียวกันเจ้าของร้านก็เป็นช่างในร้านด้วย นั่นแสดงว่าปัจจัยทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นคนคนเดียวกันได้นะคะ เรามาดูต่อนะคะ ขั้นตอนในการผลิตก็คือตัดผมให้กับผู้ที่มารับบริการใช่ไหมคะ ช่างตัดผมก็จะทำการตัดผมให้กับผู้รับบริการนะคะ ผลผลิตนะคะที่ได้ออกมาก็คือผู้รับบริการได้รับบริการตามความต้องการนั่นก็คือได้รับบริการในการตัดผมนะคะจากช่างตัดผม นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะในการผลิตบริการ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตสินค้าและก็บริการ ก็ฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ